รัฐบาลออสเตรเลียได้เรียกตัวเอกอัครราชทูตลาวประจำกรุงแคนเบอร์ราเข้าพบท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการรับผิดชอบของประเทศลาวต่อกรณีเสียชีวิตจากพิษเมทานอล เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในขณะที่ครอบครัวของบิอังกา โจนส์และฮอลลี่ มอร์ตัน โบลส์วัยรุ่นจากเมลเบิร์นได้วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลออสเตรเลียถึงการขาดการสื่อสารรวมถึงความเงียบและการไม่ดำเนินการใดๆจากทางการลาว หญิงสาว2คนอายุ 19 ปีเท่ากันเสียชีวิตจากเหตุการณ์วางยาพิษด้วยเมทานอลจำนวนมากที่โฮสเทลนานาแบ็คแพคเกอร์สในเมืองวังเวียงซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังในประเทศลาวเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2024 ในเหตุการณ์ดังกล่าวมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นคือหญิงชาวเดนมาร์ก1รายชาวอเมริกัน1รายและชาวอังกฤษอีก1ราย ในเดือนมกราคมทางศาลลาวได้ตัดสินว่าบุคคล10คนที่เกี่ยวข้องกับโฮสเทลแห่งนี้มีความผิดฐานทำลายหลักฐานพวกเขาถูกปรับเป็นเงินจำนวน185ดอลลาร์ซึ่งคาดว่าเป็นเงินของชอนโบลส์และมาร์คโจนส์พ่อของฮอลลี่และเบียงกาและได้รับโทษจำคุกรอลงอาญา จนถึงปัจจุบันยังไม่มีใครถูกตั้งข้อหาเกี่ยวกับการเสียชีวิตของผู้หญิงทั้ง3คนโดยมีเพียงข้อหาทำลายหลักฐานเท่านั้นที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของนักท่องเที่ยวชาวอเมริกัน เมื่อคืนวันจันทร์ตามคำสั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเพนนีวองกระทรวงการต่างประเทศและการค้า DFAT ได้เข้าพบเอกอัครราชทูตลาวในกรุงแคนเบอร์ราขณะที่เอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำลาวได้เข้าพบรัฐบาลลาวในกรุงเวียงจันทร์ในเวลาเดียวกัน วันนี้เลขาธิการกระทรวงการต่างประเทศและการค้าของออสเตรเลียได้เข้าพบเอกอัครราชทูตลาวประจำกรุงแคนเบอร์ราด้วยนายโบลส์และนายโจนส์กล่าวว่าพวกเขารู้สึกทอดทิ้งโดยเครือจักรภพหลังจากเพิ่งทราบเรื่องการดำเนินคดีทางกฎหมายของครอบครัวชิโมนไวท์เหยื่อชาวอังกฤษ เรารู้สึกผิดหวังมากจริงๆเห็นได้ชัดว่าพวกเขาต้องการให้คดีจบลงอย่างรวดเร็วเพื่อที่พวกเราจะได้ดำเนินการต่อไป นายโบลส์กล่าวเมื่อวันจันทร์โฆษกกระทรวงต่างประเทศกล่าวว่ากระทรวงยังไม่สามารถรับประกันได้ว่าผลประโยชน์ของผู้ขอรับบริการทางกงสุลและครอบครัวของพวกเขาจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุด โฆษกกระทรวงต่างประเทศและการค้ากล่าวเมื่อวันจันทร์ว่ากระทรวงการต่างประเทศและการค้าขออภัยอย่างสุดซึ้งต่อความล้มเหลวในการแจ้งให้ครอบครัวของฮอลลี่โบลส์และเบียงกาโจนส์ทราบอย่างครบถ้วนเกี่ยวกับผลการตัดสินคดีที่เกี่ยวข้องกับการทำลายหลักฐานหลังจากการเสียชีวิตของพลเมืองสหรัฐที่โฮสเทลนานาแบ็คแพคเกอร์สในเดือนพฤศจิกายนปี 2024 ที่ผ่านมา เมื่อวันอังคารที่ผ่านมารัฐบาลเผชิญแรงกดดันอย่างหนักให้ชี้แจงถึงการขาดการติดต่อสื่อสารกับครอบครัวของผู้ประสบภัยโดยซูซานเลย์ผู้นำฝ่ายค้านถึงกับกล่าวว่านี่เป็นเรื่องที่น่าอับอายเป็นอย่างยิ่ง ในฐานะของแม่คนหนึ่งฉันเสียใจอย่างยิ่งที่เห็นพ่อของเบียงกาและฮอลลี่ต้องออกมาเผชิญหน้ากับสื่อระดับชาติในวันนี้เพราะรัฐบาลล้มเหลวในการให้ความยุติธรรมแก่ลูกสาวที่น่ารักของพวกเขา นายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลกลางจะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของวัยรุ่นเหล่านั้น แอนโทนี อัลบานิสกล่าวว่ารัฐมนตรีต่างประเทศได้ชี้แจงอย่างชัดเจนต่อคู่เจรจาในลาวว่าออสเตรเลียคาดหวังในความรับผิดชอบอย่างเต็มที่และข้อกล่าวหานั้นควรสะท้อนถึงความร้ายแรงของเหตุการณ์นี้ ครอบครัวของฮอลลี่และเบียงกาเรียกร้องให้รัฐบาลออสเตรเลียใช้แรงกดดันทางการทูตต่อลาวและเรียกร้องให้มีการเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใสในระหว่างกระบวนการพิจารณาคดี นอกจากนี้พวกเขายังเรียกร้องคำชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเป็นทางการจากทางการลาวเกี่ยวกับกระบวนการพิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของลูกสาวทั้งสองของพวกเขาด้วย